น้ำออกมาแล้วเหรอฮะน้ำออกน้ำ แต่น้ำ โอเคเอาเป็นว่าใช้งานได้ แต่รู้สึกความเร็วมันจะช้านิดนึงนะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะเรามีปัญหา ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่หินกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำเครื่องปั๊มน้ำกันฮะ ใช่ครับเราจะมาทำเครื่องปั๊มน้ำเครื่องปั๊มน้ำอย่าไปดูถูกมันนะคือเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยฮะทุกวันนี้เนี่ยเราเล่นซีรีส์ Stone Block 3ถูกต้องป่ะฮะเราต้องมานั่งคอยเติมเนี่ยน้ำในเครื่องสำรองไฟไม่ใช่สิเนี่ยเราต้องมาคอยเติมน้ำภายในเครื่องอันนี้ฮะมันเป็นอะไรที่เสียเวลาเข้าใจไหมฮะเนี่ยเราต้องคอยตักน้ำแบบนี้แล้วก็เอามาเติมแดะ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 แบบนี้ถูกต้องป่ะฮะจริงๆมันก็มีวิธีทำให้อัตโนมัติเหมือนกันนะแต่ว่าเราจะต้องเอาน้ำเนี่ยฮะมาเติมเอาไว้ในแท้งแบบนี้เอาไว้ก่อนแต่ปัญหาคือแบบเข้าใจไหมเราก็ต้องมานั่งคอยเติมน้ำ เนี่ยฮะเราต้องมานั่งคอยเติมน้ำในแท้งแบบเนี้ยฮะเนี่ยเราต้องมานั่งคอยเติมแบบเนี้ยเนี่ยเงี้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 ยมันเสียเวลากับชีวิตอะเข้าใจป่ะแล้วความซวยของเราคืออะไรรู้ป่ะฮะถ้าเครื่องปั่นไฟอันนี้เนี่ยฮะน้ำหมดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะคอมพิวเตอร์เราก็จะดับไปด้วยแล้วถ้าคอมพิวเตอร์เราดับนั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถเอา item ของเราเข้าออกได้คือเป็นอะไรที่น่าเกลียดนะฮะเราอุตส่าห์ทำคอมพิวเตอร์เก็บของถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีไฟเราก็ไม่สามารถเอาของเข้าออกได้น่าเกลียดเนาะดังนั้นฮะเดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีทำให้มันอัตโนมัติสักนิดหนึ่งแล้วกันฮะในการเติมน้ำอัตโนมัติคราวนี้เราจะทำให้มันเติมน้ำอัตโนมัติยังไงใช่ไหมฮะคือมันมีท่อหลากหลายชนิดมากเลยเห็นป่ะฮะแต่ว่าท่อแต่ละชนิดอันนี้เนี่ยฮะมันไม่สามารถสูบน้ำจากโลกภายนอกเข้ามาได้อ่ะอันนี้ผมขอเรียกว่าโลกภายนอกแล้วกันเนี่ยคือท่อเนี่ยฮะมันไม่สามารถสูบน้ำจากตรงเนี้ยวึดเข้ามาในตรงนี้ได้เลยโดยตรง no no ไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราแปะท่อดูนะถ้าเราแปะท่อปุ๊บ ปุ๊บเอ๊ะได้เหรอ ไม่ได้นะ เนี่ยฮะเรากดชิปคลิกขวาฟึบแบบนี้เห็นป่ะฮะมันไม่สามารถทำได้แป๊บหนึ่งนะครับผมรำคาญสาหร่ายมากเลย <laughs> เนี่ยฮะเราไม่สามารถทำให้มันแบบสูบน้ำออกมาจากตรงนี้โดยตรงได้อะไอ้สาหร่ายเกะกะเนี่ยฮะเราไม่สามารถแบบทำได้อะเนาะ เนี่ยมันไม่มีวิธีจริงๆอะมันสูบจากตรงนี้ไม่ได้ผมคิดว่านะเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าปั๊มน้ำฮะหรือ water pump เราจะต้องสูบน้ำใช่อันนี้เหรอ ไม่ใช่มันต้องมีปั๊มน้ำอ่ะอันนี้แล้วกันฮะลองดูแล้วกันฮะ mechanical pump ก็คือเราต้องทำปั๊มน้ำเพื่อสูบน้ำออกมาจากโลกเพื่อเอาไปใส่ในแทงน้ำไม่รู้เหมือนกันนะฮะลองดูวิธีการทำ ปั๊มน้ำคือเราต้องทำท่อนะฮะท่อทำไงฮะท่อก็คือจะต้องใช้แผ่น copper ทองแดงแผ่น copper ทองแดงทำด้วยโดยการผึ้งเกิดนะฮะแป๊บหนึ่งฮะผึ้งแป๊บหนึ่งนะฮะผึ้งแป๊บหนึ่งนะผึ้งอยู่ตรงนู้นแล้วผึ้งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันมีผึ้งกี่ตัวเนี่ยอ้ายยาตรงนู้นก็มีผึ้งตัวนี้ก็มีผึ้งแต่ว่าตัวนี้ผึ้งเกิดใหม่ เราควรจะไปหาผึ้งดีไหม ไปหาผึ้งสักนิดนึงแล้วกันฮะเพราะว่าหลังๆก็อย่างที่รู้ๆกันฮะมันมี item ดีๆเกิดขึ้นเยอะมากดังนั้นขออนุญาตไปหาผึ้งแป๊บหนึ่งนะฮะขอคั่นรายการแป๊บหนึ่งฮะเราขอคั่นรายการพนันทำเข้าสู่เคอร์เลจะตุบจอมขี้ขาดลูกหมาที่ถูกทอดทิ้ง <laughs> พูดไม่ชัดลูกหมาที่ถูกทอดทิ้งซึ่งมาเรียกไปพบเข้าเธออยู่ในเมืองโนแวร์และสามีของเธอชื่ออูทิสแบทเย้ ผึ้งฮะเอ้าสวัสดีฮะไหนดูสิฮะเขาจะเอาของอะไรดีๆให้เราได้บ้างฮะผึ้งจ๋าโอ้มีของดีๆด้วยเอ้ยมืด ขอโทษฮะ มันมืดนิดนึงนะฮะ มีของอะไรดีๆบ้างกึ๊บได้อะไรอ่ะ อ๋อ อู้ของดีของดีแบตเตอรี่นี้ของดีโอเคฮะแล้วผึ้งเขาก็หายสับสูญไปแค่นี้แหละฮะหน้าที่ของผึ้งคือจบ <laughs> เพียงเท่านี้แหละฮะขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> อู้ดูดีได้แบตเตอรี่มาตั้งหลายอันน่ะแต่เข้าใจไหมฮะเขาให้แบตเตอรี่มาใช่ไหมฮะแต่แบตเตอรี่ก้อนนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะก็เราพยายามที่จะชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะฮะแต่ว่ากระแสไฟฟ้าของเราสิฮะ แบตเตอรี่ของเรา กระแสไฟนี่ผมชาร์จมากี่ episode แล้วเนี่ยฮะมันยังไม่เต็มเลยอ่ะดูดิ <laughs> โอ้โหสามารถเก็บไฟได้เท่าไหร่ฮะ2 ล้านล้านเยอะนะ โอ้แบตเตอรี่อะไรไม่รู้เก็บไฟได้เยอะมากฮะเก็บไปก่อนแล้วกันกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเราจะมาทำปั๊มน้ำกันนะฮะซึ่งเราจะต้องใช้แผ่นทองแดงซึ่งแผ่นทองแดงทำได้โดยการอ๋อ นี่ฮะเอาทองแดงฮะมาทุบปึ้งลักษณะคล้ายแบบนี้ว่าแต่ว่าเรามีเครื่องทุบแล้วหรือยังอ่ะลืมขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเรามีทองแดงแล้วหรือยังเอ้ยไม่ใช่เรามีเครื่องทุบแล้วหรือยังแป๊บหนึ่งนะเครื่องทุบเรายังไม่มีใช่ไหมอ๋อแป๊บหนึ่งนะฮะ small sheet plate โอเคฮะเราสามารถทำแผ่นได้โดยการเอาแม่พิมพ์ทองแบบนี้วางแหมะไว้ตรงนี้โอเคแล้วเราก็จะใส่ทองแดงเข้าไปฮะทองแดงจึ๊บโอเค รอกันไปประมาณชาติเศษๆนะฮะเราทำแผ่นทองแดงมาเยอะๆเลยแล้วกันนะฮะซึ่งอนาคตอาจจะได้ใช้เราจะโยนแนะเข้าไปแบบนี้ฮะโยนไปเลยแล้วก็รอมันสุกแป๊บหนึ่งฮะจึ๊บโอเคทองแดงอยู่ไหนอะ ทองแดง นี่ทองแดง ทองแดง ทองแดงมันอ๋อทองแดงอยู่นี่ฮะโอเคทองแดงอยู่นี่นะเราก็กดเทน้ำปึ๊ก แล้วมันก็จะแวบนานนิดนึงฮะ โอเคนี่ไงฮะเราก็ได้แผ่นทองแดงเรียบร้อยแล้วคือวิธีการทำแผ่นทองแดงเนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีนั่นแหละฮะถ้าวิธีคนขี้เกียจก็เอา Engineer Hammer มา craft แล้วก็ทุบ มันก็ได้เหมือนกันแหละเข้าใจไหมฮะแต่ว่าแบบเราอยากเยอะๆไงผมเคืองใจผึ้งตัวนี้มากเลยฮะผมว่าผึ้ง root bee ตัวเนี้ยมันน่าจะ bug เดี๋ยวผมขอไปจัดการมันแป๊บหนึ่งนะฮะมัน คือมัน bug อย่างนี้มาค่อนข้างยาวนานแล้วคือแบบเวลาผึ้งมันเกิดปุ๊บแล้วเรากดออกเกมอะไรอย่างนี้ไงฮะมันก็จะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ ผึ้งจ๋านาย bug ใช่ไหมใช่ครับผม bug แล้วผึ้งตัวเนี้ยฮะมันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆดังนั้นวิธีจัดการก็คือแบบนี้ วิธีจัดการกับมันต้องทำแบบนี้แหละฮะอาจจะดูโหดร้ายทารุณไปนิดนึงนะฮะขออภัยโอเคแล้วเราก็ได้ copper sheet มาเรียบร้อยฮะเราเอาไป craft กันต่อเลยละกัน มาเราจะมาทำท่อกันฮะซึ่งท่อ ทำท่อนะท่อนะฮะไม่ใช่พ่อโอเคฮะ <laughs> เราก็ได้ท่อมาแบบนี้ถูกต้องมาฮะเราก็เอามาแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็ทำปั๊มปุ๊บแบบนี้โอเคเราก็ได้ปั๊มแล้วใช่ไหมใจเย็นๆฮะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือไอ้เจ้าเนี่ยมันคือปั๊มน้ำก็จริงเห็นป่ะฮะแต่ว่าแล้วยังไงมันคือปั๊มน้ำแล้วยังไงแล้วใช้ยังไงต่อนั่นแหละฮะคือปัญหาเราอาจจะต้องเอาท่อมาด้วยนะฮะ ไปโอเคฮะเอาไปท่อมาขอท่อนิดนึง ขอช่วยทำท่อมาที่เยอะๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะโอเคฮะเราทำท่อมาเพิ่มโอเคและหลังจากนั้นฮะเราอาจจะต้องทำถังน้ำเพิ่มเติมสักนิดนึงนะฮะฟึบแล้วก็ปึ๊บโอเคขออนุญาตฝากน้ำไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะชั่วคราวฝากไว้ ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะฝากไว้ก่อนจึ๊บจึ๊บเรามาดูกันซิว่าเราจะใช้ปั๊มน้ำนี้ยังไงฮะเราต้องแปะเฟืองเข้าไป ไม่แป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องแปะไว้แบบนี้ ขนาดเฟืองไม่เข้ากันเลยฮะกำลังหาวิธีอย่างชาญฉลาดในการแปะเฟืองอยู่เข้าใจป่ะฮะซึ่งเราจะปั๊มน้ำไว้ยังไงดีฮะแบบนี้โอเคฮะมันอาจจะใช่แหละแต่ว่า <laughs> แป๊บหนึ่ง เราต่อไอ้นี่ออกมาหน่อยได้ไหมจึ๊บจึ๊บแบบนี้อ่ะฮะมันคือโรงงานอะไรกันครับเนี่ยโอเคฮะเอาประมาณแถวๆนี้ดีไหมเนี่ยฮะโอเคขอทำอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะฮะนี่วางเข้าไปวางปอกเปลือกเก็บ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 แล้วเอา andesite alloy ที่ขวาเย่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 อ่ะชีวิตเนาะต้องมานั่งค่อยๆทำทีละอันจึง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 มันไม่มีวิธีที่เร็วกว่านี้แล้วล่ะฮะเอาเถอะฮะช่วงแรกๆก็ลำบากแบบนี้แหละโอเคเราอยากจะทำปั๊มน้ำบริเวณแถวๆนี้นะฮะดังนั้นเราก็โอเคฮะเราลากมาแบบนี้ก่อนโอเคลากไปปึ๊กแบบนี้อ่ะฮะเครื่องครับอัตโนมัติตัวนี้ขออนุญาตถอนไว้ก่อนแล้วกันฮะจังซีมันต้องถอนคือเรายังไม่ได้ครับของอะไรเข้าใจไหมฮะดังนั้นเราก็แบบเด็ดออกไปก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราแปะไว้แบบเนี้ยมันจะเปลืองพลังงานอะไรอย่างงี้ไงอ่ะเราทำเครื่องมือพิเศษก็ได้ฮะแบบนี้นะฮะคือเห็นป่ะฮะมันจะหมุนอยู่ถูกต้องป่ะฮะแต่ถ้าเกิดเราแปะคันโยกแบบนี้แล้วเราโยกปุ๊บเห็นป่ะฮะเราสามารถเปิดปิดเครื่องนี้ได้โอเคเป็นวิธีที่ฉลาดฮะแล้วจากนั้นถัดไปฮะเราจะทำปั๊มน้ำกันฮะซึ่งปั๊มน้ำ เราทำบริเวณด้านหลังตรงนี้แล้วกันนะฮะต่อมาก่อนจึ๊บอ่ะฮะ มัง <laughs> แล้วเราแปะเฟืองแบบนี้ไม่ใช่ แล้วก็แปะเฟืองแบบนี้จึ๊บอ่ะฮะ แล้วก็แปะปั๊มปึ๊กแบบนี้อ่ะฮะ ทำไมเราพื้นที่แคบจังเลยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะว้าถอยไปก่อนได้ไหมลูก <laughs> วัวเกะกะมากเลยนี่ช่วยไปที่อื่นก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ มันไส้มากที่ตั้งกว้างนะฮะเราก็มาตรงนี้สินะฮะมาลองตรงนี้ดูดีสิ <laughs> อ่ะต่อมาอีกฮะต่อมาอีกต่อมาอีกโอเคฮะเอามาสักประมาณตรงนี้นะฮะโอเคประมาณอย่างนี้แล้วก็ต่อปั๊มแบบนี้ฮะ เรารำคาญเธอมากเลยเนี่ยจะเกิดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราอยากได้ slime ball ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมเริ่มที่จะรำคาญมันแล้วนะคือมันเกิดอะไรกันนักกันหนาไม่รู้มันจะมีวิธีการไหม slime เกิดบ้างผมเฮ้ย บ่นเป็นคนแก่เลย มีของอะไรดีบ้าง dispenser ของฟรีอะนะโอเคเราได้ปั๊มน้ำลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วถูกต้องป่ะฮะเราจะต้องทำท่อนะฮะโอเคฮะเราต้องต่อท่อมาแบบนี้แล้วก็ต่อท่อแบบนี้คราวนี้คือเราจะต้องหาแหล่ง เราต้องหาวิธีทำแหล่งน้ำ infinity ไอ้จ้าทำยังไงดีแป๊บนึงนะมันจะมีวิธีอะไรไหมที่เราสามารถทำแหล่งน้ำไม่จำกัดบริเวณแถวๆนี้ได้ฮะ เข้าใจที่เราพูดใช่ไหมฮะแหล่งน้ำไม่จำกัดก็คือเนี่ยฮะทำอย่างที่เราทำมาเนี่ยแหล่งน้ำไม่จำกัดแบบเนี้ยฮะกึบกึบอ่ะ มาดูกันว่ามันจะ มาดูกันว่ามันจะสามารถสูบน้ำได้หรือเปล่านะฮะเราวางไว้แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเคแล้วก็ต้องต่อท่อมา ข้างล่างอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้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  ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ได้เหรอไม่ได้โอเคเราอาจจะต้องทำอะไรแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอ้โห <laughs> เป็นการต่อท่อที่แบบอ้อมโลกดีนะวูดเหมือนท่อเหลือ มันน่าเกลียดนะฮะขออนุญาตปรับแต่งแป๊บนึงแล้วกันฮะขอปรับน้ำตรงนี้นิดนึงฮะปรับมาขยับมาก่อนขยับมาก่อนน่าเกลียดฮะไม่เอาฮะไม่เอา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 ขยับมาตรงนี้นะฮะแล้วก็กึบแล้วก็กึบโอเคลองดูสิมาแบบนี้นี้ ฮะโอเคแบบนี้จะได้หรือเปล่าลองดูผมว่ามันน่าจะได้นะเพราะว่ามันดูดน้ำบริเวณตรงนี้ใช่ไหมล่ะตรงนี้ก็ไม่จำเป็นโอเคเราแปะน้ำไว้ตรงนี้นิดนึงฮะมันจะได้แบบดูสวยงามนิดนึงอะไรอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว อ๋อ เอ๊ะอ๋อนี่ไงใช้งานได้แป๊บนึงนะฮะน้ำออกมาแล้วเหรอฮะน้ำออกมาแล้วเหรอฮะน้ำออกน้ำ แต่น้ำ โอเคเอาเป็นว่าใช้งานได้ แต่รู้สึกความเร็วมันจะช้านิดนึงนะเนี่ยเรามาดูสิฮะว่าเราจะสามารถทำน้ำได้เร็วขนาดไหนขออนุญาตฝากไว้ตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันลองดูก่อนลองดูเราเอาแทงน้ำอันนี้ฮะมาใส่ดูซิลองดูนะฮะเราจะเอาน้ำมาแปะไว้ตรงนี้ไหนดูสิฮะมันจะมาเร็วขนาดไหน เห็นป่ะฮะดูความเร็วสิฮะ หนึ่งถังใช้เวลาหมดแต่คุยฮะเอาใหม่เอาใหม่อยากรู้เหมือนกันว่า1ถังใช้ความเร็วเท่าไหร่ ปุ๊บ1ถังใช้เวลา10วินาที มันก็เป็นความเร็วที่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะแต่เอาจริงๆฮะคือมันอาจจะเหมือนช้าถูกต้องป่ะฮะเราก็เติมน้ำใส่ถังตรงนี้ไปก่อนดิใช่ป่ะฮะเนี่ยระหว่างที่เราไม่ได้ใช้ก็เติมน้ำใส่ถังนี้ไปจำได้หรือเปล่าฮะเรามีแทงน้ำมหัศจรรย์ตรงนี้ฮะเราสามารถเอาแทงน้ำมหัศจรรย์ตรงนี้เนี่ยฮะส่งน้ำข้ามอวกาศได้ฮะ มันดูเวอร์มากเลยฮะส่งน้ำข้ามอวกาศคือเดี๋ยวทำแบบนี้ lapis lazuli แป๊บหนึ่งนะฮะ lapis ฮะ เราเอา lapis มาหน่อยฮะโอเคเราจะทำอะไรประมาณคล้ายๆแบบนี้แล้วกันฮะเราจะวางแทงน้ำปึ๊กแบบนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะเติมสีเข้าไปฮะตึ๊ก อ่ะเราก็จะเติมสีฟ้าเข้าไปฮะตึ้งเติมสิตึ๊บตึ๊บ สีน้ำเงินนั่นแหละฮะเติมเข้าไปว่าแบบเอ้ยสีน้ำเงินคือน้ำนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วก็อีกถังหนึ่งฮะเราก็จะเติมสีน้ำเงินจิ๊บตึ๊บตึ๊บแบบนี้ด้วยเช่นกันและยังไงกับชีวิตต่อฮะเราจะต้องสูบน้ำจากแทงน้ำตรงนี้ฮะมาที่ตรงนี้อีกคือเข้าใจไหมแทงน้ำอันนี้เนี่ยฮะมันเก็บน้ำได้เยอะไงอันเนี้ยมันเก็บน้ำได้น้อยเพื่อเป็นการพิสูจน์ฮะเห็นป่ะฮะอันนี้มันเก็บน้ำได้เท่าไหร่ฮะลองดูนะฮะฟึบเห็นป่ะฮะมันเก็บน้ำได้เท่าไหร่เอ๊ะมันเก็บน้ำได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะน่าสนใจเอ๊ะมันเก็บน้ำได้ เยอะขนาดไหนฮะขออนุญาตลองแป๊บหนึ่งนะฮะจึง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 มันเก็บน้ำได้เยอะไหมเอ๊ะมันเก็บน้ำได้เยอะอยู่นะโอเคฮะถ้าแทงน้ำมันเก็บน้ำได้เยอะแบบนี้เราก็ ต่อเข้าไปไอ้เจ้านี่โดยตรงเลยได้หรือเปล่าอ่ะลองดูนะฮะเราจะ ต่อเข้าไปแบบนี้โดยตรงได้ไหมฮะ โอเคฮะลองดูสิฮะมันจะเข้าไปโดยตรงได้ไหมเฮ้ยมันเข้าไปโดยตรงได้เย้ นี่แหละฮะคือเครื่องผลิตปั๊มน้ำอัตโนมัติของเรามันจะไม่เหมือน Minecraft เวอร์ชันที่ผ่านมาเข้าใจไหมฮะ Minecraft เวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถทำเนี่ยฮะซิงน้ำ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีละเวอร์ชันที่ผ่านมามันจะมีซิงน้ำวิเศษอยู่จำได้ใช่ไหมเราสามารถเอาซิงน้ำวิเศษอันนั้นนะฮะสูบน้ำออกมาได้เลยนะฮะแล้วก็มีสลามออกมาเยี่ยมเยียนเราอีกแล้วนะฮะอ๋อรำคาญจริงๆเลยตูดหมึกไอ้เจ้าหน้าเขียวไอ้เจ้าสลามเด้งดึงมาดึงดึงดอดอัญมณีเด้งดึงมาดึงดึงดอด มันมีวิธีการไม่ให้สลามเกิดไหมเนี่ยขอดูแป๊บนึงนะฮะ ไม่อันนี้รำคาญจริงๆมันมีวิธีไหมแบบ มีไหมอะไม่มีเหรออารมณ์แบบ no slime อะแบบสลามไม่ต้องมาเกิดแถวนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ อะไรอะเราสามารถเอาสลามมาอัปเกรดอะไรได้ด้วยเหรอเนี่ย เหรอ อ๋อเกรดอะไรอะทำให้เพิ่มการป้องกันอ๋อเหรอ อ่ะก็ดีฮะแต่ว่าตอนนี้เห็นป่ะฮะเราได้น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะเราก็จะต่อ ไม่ใช่เอาถังน้ำออกมาฮะเอาแทงน้ำออกมากึกนะฮะ Ender Tank Ender Tank เนี่ยฮะมัน craft ง่ายไหมอุ้ยมัน craft ง่ายนะวิธีการ craft ก็เห็นป่ะฮะใช้แค่นี้เองเนี่ยใช้ถังน้ำเหล็กแล้วก็ของพวกเนี้ยฮะแต่ว่าอันนี้ผมได้ฟรีมานะฮะก็ว่าด้วยแบบไอ้เจ้าผึ้งมันให้มา ผึ้งรูทบีนั่นแหละฮะมันให้มาโอเคแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะเอาแทงน้ำมาต่อตรงนี้อัตโนมัติคือเราขี้เกียจเราเข้าใจป่ะฮะเราจะเอาแทงน้ำวางแหมะแบบนี้อู้น้ำมาแล้ว แล้วก็ต่อท่อเข้าไปนะฮะต่อท่อแบบนี้อ่ะอันนี้ขออนุญาตคืนนะฮะเอ๊นี่เราก็ต่อท่อไปใหญ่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 แล้วก็เอาไปป์มาอย่างนี้นิดนึงฮะกดชิปคลิกขวามาดูกันนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยฮะในถังของเราเนี่ย ในเครื่องทำไฟฟ้าของเราเนี่ย เกลียดซับมากเลยเครื่องปั่นไฟฟ้าเห็นป่ะฮะมันจะมีน้ำอยู่ประมาณเท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้มันเติมน้ำอัตโนมัติจิ๊บลองดูสิฮะน้ำมาแล้วใช่ไหมน้ำมาแล้วโอ้เย่ ชีวิตสบายโอเคแล้วตอนนี้เรามีน้ำใช้ไม่จำกัดแล้วใช่ไหมผมอยากจะขยายโรงงานไฟฟ้าสักนิดหนึ่งฮะซึ่งเครื่องปั่นไฟฟ้าของเราเนี่ยฮะมันก็มีหลายระดับอยู่ถูกต้องป่ะตอนนี้ฮะเราใช้ขั้น basic อยู่ฮะซึ่งขั้น basic อ่ะก็ลักษณะคล้ายแบบนี้อ่ะพอรู้กันอยู่ใช่ไหมฮะแล้วขั้นสูงกว่า basic คืออะไรฮะขั้นสูงกว่า basic ก็คือต้องใช้ อะไรบ้างไหนดูซิต้องใช้ Energize Steel ก็คือแมวอะไรฮะต้องเอาแร่สองอย่างอันนี้เนี่ยฮะมายัดกระแสไฟฟ้าใส่เข้าไปฮะแบบนี้แล้วเราก็จะได้มาเป็นแร่แบบนี้โอเคเรามาเริ่มทำอุปกรณ์กันดีกว่าฮะ Energizing คืออะไรอ่ะ E N E R G แป๊บหนึ่งนะฮะ E N E ทำยังไงเครื่องเติมกระแสไฟฟ้าแบบนี้ปะน่าจะใช่มั้งโอเคฮะลองดูสูตร craft สิฮะวิธี craft ก็ โอเค มันทำยังไง มันใช้อะไรเย้โอเคเราต้องทำแนวนอนแบบนี้แล้วก็ craft แบบนี้โอเคฮะเราก็ได้ energizing off เรียบร้อยโอเค เอามาฝากไว้ตรงไหนดีฮะเอามาฝากไว้ตรงนี้ <laughs> น่าเกลียดจริงเลยฝากไว้ก่อนแล้วกันคือเรายังแบบนะเดี๋ยวขอขยายโรงงานไฟฟ้าแบบเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะอันนี้คือแบบเข้าใจว่ามันน่าเกลียดนะฮะอ๋อใช่ฮะตรงนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วทุบออกไปเลยเกะกะมากเย้ในที่สุดฮะเราก็อุ้ย ตกใจหมดนี่ตรงนี้ฮะไม่จำเป็นอีกต่อไปอุ้ย <laughs> วิลเลจเจอร์นี่เขามาตื่นเต้นอะไรกับตรงนี้นะฮะโอเคฮะตรงนี้มันเป็นอะไรที่เกะกะมากเอาออกไปได้เลยฮะเย้ไปได้แล้วมัน โอเคเรามีตัว energizing orb ตรงนี้เรียบร้อยแล้วถูกต้องป่ะฮะและหลังจากนั้นฮะเราจะต้องทำตัวยิง ด้วยหรือเปล่ามันต้องทำไงนะ อ๋อต้องค่อยๆเอามาอัปเกรดใช่ไหมโอเคเราก็ได้อันนี้มาเรียบร้อยฮะซึ่งเราก็ต้องทำมากี่อันนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันนะเอาจริงลองแปะไว้สักอันหนึ่งก่อนแล้วกันฮะปึ๊กใช่ไหม ปึ๊กแปะไม่ได้อะปึ๊ก มันใช้ยังไงนะลืม เอ้ยอันนี้จริงจังมันต้องทำยังไงแปะไว้ อ่ะลองดูก่อนแล้วกันฮะเราจะทำสายไฟส่งกระแสไฟลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะสายไฟแบบเก่าเราจะไม่ใช้นะฮะทุบออกฮะจึ๊บโอเคแล้วมาลองใช้สายไฟแบบใหม่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างโอเคปึ๊บปึ๊บดูซิว่ามันจะสามารถส่งกระแสไฟได้หรือเปล่าฮะส่งกระแสไฟไหมโอเคสามารถส่งกระแสไฟฟ้าได้และไอ้เจ้าหมอนี่เราแปะไว้แบบนี้โอเค อ่ะลองดูแล้วกันฮะเราแปะไว้แบบนี้จึ๊บ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยหรือเปล่านี่ฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือ Energize Steel อันนี้ใช่ไหมว่าด้วยนั่นแหละฮะมันจะต้องเอาแร่เหล็กกับแร่ทองมารวมกันแบบนี้อ่ะลองดูซิว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ละ mod นี้เคยเล่นมาแล้วนะแต่ว่านานมาแล้วฮะนานมากๆลืมไปหมดละ iron นะฮะเอาเหล็กออกมาก้อนนึงแล้วก็เอาทองมาก้อนนึงด้วยเช่นกัน เย่แล้วใส่เข้าไป ยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อกดคลิกขวาใช่ไหมฮะกึ๊บแล้วก็กึ๊บ นี่ไงโอเคฮะมันก็ค่อยๆยิงไฟเข้ามาแบบนี้จึ๊บโอเค เรียบร้อยฮะ Energize Steel เรามาทำเยอะๆเลยแล้วกันนะฮะเอา iron ออกมาจึ๊บนะฮะแล้วเราก็เอาทองออกมาด้วยเช่นกันมันมีวิธีอัตโนมัติไหมอ่ะเอ้ยอันนี้จริงจังผมขอหาวิธีอัตโนมัติแป๊บหนึ่งคือเราเป็นคนขี้เกียจเข้าใจไหมฮะเราต้องหาวิธีอัตโนมัติให้ได้ มันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละฮะเอา hopper ออกมา ลองดูก่อนเอา hopper มาแบบนี้ กึ๊บ hopper ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะลองดูนะฮะสมมุติเราเอาเหล็กใส่เข้าแบบนี้โอเค แล้วถ้าเราเอาเหล็กใส่เข้าไปอีก ไม่มาลองวิธีนี้กันดูฮะเราจะเอา hopper วางไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็เอาฐานวางไว้แบบนี้แล้วก็ hopper วางแบบ นี่ แบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้ <laughs> ไม่รู้ลองดูก่อนนะฮะแล้วก็เอาเหล็กใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ทองเข้าไปแบบนี้เอ้ยออกมาไม่ แป๊บหนึงนะฮะเรามีปัญหา ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ โอเคเป็นความคิดที่แย่มากฮะ ไม่ทำยังไงอ่ะมัน มันอัตโนมัติไม่ได้อ่ะคือถ้าใส่ทีละอันจึ๊บ อย่างเงี้ยมันได้เข้าใจ มันไม่มีวิธีที่แบบอัตโนมัติที่ดีกว่านี้แล้วเหรอฮะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กึบ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อ๋อเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดมันมี hopper ขั้นสูงอยู่เฮ้ยน่าสนใจเหรอโอเคฮะลองดูสิฮะแบบนี้ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่าเย่ตึ๊บตึ๊บโอเคลองดูนะฮะเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ชั่วคราวฮะวางกล่องแบบนี้จึ๊บแล้วก็ hopper แบบนี้โอเคแล้วก็วางฐานเข้าไปวึบแบบนี้อ่ะลองดูก่อนแล้วก็วางแบบนี้เข้าไปเย่แล้วก็แบบนี้เย่ <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย ช่วยทำให้มันเป็นสีขาวๆได้ไหมอะโอเคแล้ว hopper อันนี้ฮะมันตั้งค่าได้ก็คือโอ้โหมองไม่เห็นจริงๆนะฮะ redstone mode โอเคฮะแป๊บนึงนะ redstone mode อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเคให้มันเป็นรูป redstone ลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วกันมันอาจจะมองยากนิดนึงเห็นป่ะฮะมันเหมือน redstone torch โอเคฮะลองดูฮะ redstone แบบนี้แล้วก็ redstone แบบนี้เย่ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราไม่ปล่อยไฟเข้าไปโอเคฮะมันจะไม่ทำงานโอเคแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไฟเข้าไปฟึบมันก็จะทำงานแบบนี้ เราต้องการให้มันใส่อะไรฮะให้มันใส่ทองแล้วก็เหล็กแบบนี้ใช่ไหมใส่เข้าไปก่อนเลยฮะเย่แล้วก็อย่างนี้เย่ ใส่เยอะๆเลยแล้วเราต้องตั้งค่าให้มัน delay สักนิดหนึ่งฮะเราจะให้มัน delay สักประมาณอะไรเนี่ยอันนี้มัน เก็บ item ใช่ไหมฮะเราจะต้องให้มัน delay สักประมาณเท่าไหร่ฮะสัก3วินาทีแล้วกันนะฮะปัจจุบันมันกี่วินาทีเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มันไม่น่าจะใช่หน่วยนี้นะฮะ กี่วินาทีจะไปรู้ไหมอ่ะไม่รู้แหละฮะเราตั้งให้มันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะตั้งให้มันแบบประมาณกลางๆตัวเนี้ยโอเคลองดูฮะโยกคันโยกฟึบมันจะใช้งานได้ไหม แหวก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 หยุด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 รู้สึกแต่เร็วเกินไปเอาให้ช้ากว่านี้อีกฮะเอาให้มันช้าเลยฮะเอาประมาณครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะลองดูฮะฟึบได้ไหมยึบโอเคอัตโนมัติได้ไหมเอ้ยอัตโนมัติโอเคมันก็อัตโนมัติได้แต่มันอาจจะแบบช้านิดนึงอะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องอ่ะปรับสักนิดนึงขอเร็วกว่านี้นิดนึงฮะนิดนึงเร็วประมาณนี้อ่ะลองดูฮะแปะคันโยกกึ๊บ ตึ๊บ เย่ โอเคฮะเร็วขึ้นเนี่ยเห็นป่ะฮะแล้วก็สามารถอัปเกรดให้มันสูงขึ้นได้เรื่อยๆอ่ะพอเราทำขั้นนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะเราก็มาทำขั้นนี้ซึ่งขั้นนี้ก็ต้องไปขั้นนั้นนั่นแหละฮะอัปเกรดไปเรื่อยๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทะเลาะกับเครื่องปั่นไฟในคลิปถัดๆไปแล้วกันฮะแต่ยังไงก็ตาม แก๊สขึ้น <laughs> ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่หินอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย